สวัสดีครับ พบกับช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด โดยผมสุระนวลประดิษฐ์กันอีก EP หนึ่งนะครับ EP นี้มาคุยกันเรื่อง 10 สิ่งที่ทำให้คุณเป็นคนคิดมากนะครับ เคยไหมครับที่รู้สึกเหมือนว่าสมองของเรานั้นไม่เคยหยุดทำงานเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ มันชอบคิดวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา จนบางครั้งเราก็แอบสงสัยว่านี่เรากำลังคิดเยอะเกินไปหรือเปล่า ความคิดฟุ้งซ่านเหล่านี้มันถาโถมเข้ามาในหัวของเราอยู่ตลอดเวลา บางทีก็ทำให้เราถึงกับนอนไม่หลับกระสับกระส่าย บางทีก็ทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไปในชีวิตอย่างน่าเสียดายนะครับ ถ้าคุณยอมรับอยู่ในใจตอนนี้ว่าใช่ฉันก็เป็นแบบนั้นแหละ ก็ขอต้อนรับสู่โลกของนักคิดมาก โลกที่เต็มไปด้วยความสับสน ความกังวล และก็ความเหนื่อยล้าทางใจนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าเราติดอยู่ในเขาวงกตที่เรามองไม่เห็นทางออก ยิ่งพยายามที่จะวิ่งวนหาทางออกมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้สึกหลงทางและก็เหนื่อยล้ามากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้เราจะมาสำรวจความจริงทางจิตวิทยา 10 ข้อที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของการที่เราเป็นคนชอบคิดมาก และที่สำคัญก็จะมีทางออกให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากกับดักของความคิด และก็กลับมาเป็นนายของชีวิตตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อ 1 สมองของคุณคิดว่าการกังวลคือการเตรียมตัว แต่ที่แท้จริงแล้วมันกำลังทำลายความสงบสุขของคุณอยู่ ลองจินตนาการถึงนักรบสมัยก่อนนะครับ ที่มัวแต่ลับดาบอยู่ในค่ายตลอดเวลาไม่เคยออกไปรบจริงๆเลย เพราะว่ามัวแต่กังวลว่าศัตรูจะมาแบบไหน จะรับมือไหวหรือไม่ จะชนะหรือแพ้ นั่นแหละครับ คือภาพเปรียบเทียบของคนที่สมองคิดว่าการกังวลคือการเตรียมพร้อม การคิดมากเกินไปไม่ได้ทำให้เรามีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ แต่ว่ามันกลับกักขังเราไว้ในกรงของความกังวลที่เรามองไม่เห็น สมองของเราถูกออกแบบมาเพื่อให้หาทางแก้ปัญหาเพื่อความอยู่รอด นี่คือสัญชาตญาณดั้งเดิม แต่ว่าบางครั้งกลไกนี้ก็ทำงานเกินเลยไปจนมันบิดเบี้ยว มันหลอกเราว่าการวนเวียนอยู่กับปัญหาที่เรายังไม่ได้เจอมันจริงๆ หรือว่าจริงๆอาจจะไม่มีทางเจอเลยก็ได้ มันจะช่วยให้เราควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น จะช่วยให้เราปลอดภัยจากอันตรายทุกรูปแบบ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เราควบคุมมันเอาไว้ก็คือความสงบสุขในปัจจุบันที่กำลังถูกพรากไปจากเรานะครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าเราเอาพลังงานที่ใช้ไปในการกังวล พลังงานที่มหาศาลซึ่งควรจะนำไปใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆมาใช้ในการลงมือทำอะไรบางอย่างในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ การเรียนรู้ทักษะความสามารถใหม่ๆ หรือว่าแม้แต่การใช้เวลากับคนที่เรารักอย่างเต็มที่ ชีวิตของเราจะดีขึ้นแล้วก็มีความหมายมากขึ้นแค่ไหน การวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าการจมอยู่ในวังวนของความกังวลจนไม่กล้าที่จะลงมือทำก็คือการปล่อยชีวิตให้ไหลผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ข้อ 2 คุณย้อนคิดถึงบทสนทนาเก่าๆราวกับว่าคุณกำลังไขคดีฆาตกรรม ทั้งๆที่ว่าคดีนั้นจริงๆแล้วมันปิดไปนานแล้ว เคยไหมครับที่บทสนทนาหรือว่าการพูดคุยบางอย่างนั้นผ่านไปตั้งหลายวันแล้วคำพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือแม้กระทั่งคำพูดเมื่อหลายปีก่อนไม่ว่าจะเป็นของคุณเองหรือว่าของคนอื่นนั้นยังก้องอยู่ในหูของคุณคำพูดที่ไม่เข้าหูประโยคที่คิดว่าตัวเองน่าจะพูดได้ดีกว่านี้หรือว่าท่าทางบางอย่างของคนอื่นที่ทำให้เราไม่สบายใจเราก็ย้อนกลับไปกลับมาในหัวคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกพยายามที่จะหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมนะทำไมถึงเป็นแบบนั้นหรือว่าเขาหมายความว่ายังไง หรือว่าเราทำผิดอะไรไปหรือเปล่าทั้งที่เราก็รู้ว่ามันได้ผ่านไปแล้วมันจบไปแล้ว เอาจริงๆคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดอะไรแล้วทุกคนอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าคนที่คิดมากกลับคิดไม่หยุดไม่มีวันจบเหมือนกับการที่เราไปขุดหลุมศพเพื่อที่จะไปสอบสวนคนที่ตายไปแล้วนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เรายึดติดกับอดีตที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เราปล่อยให้มันกัดกินพลังงานของเราในปัจจุบันพลังงานที่เราควรจะเอามาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆหรือว่าอยู่กับความสุขตรงหน้า การหมกมุ่นกับอดีตที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ก็เป็นการลงโทษตัวเองอย่างเงียบๆแบบเจ็บปวดที่สุดนะครับ เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปการปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้หรือว่าการไม่ใส่ใจนะครับแต่ว่ามันคือการที่เราเลือกที่จะเป็นอิสระจากพันธนาการของอดีตและก็เดินหน้าต่อไปด้วยใจที่สงบ การเรียนรู้จากอดีตนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่ว่าการจมปลักอยู่กับมันคือการปิดกั้นโอกาสของตัวเองในอนาคต จงปล่อยวางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วก็หันมาโฟกัสกับสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ในตอนนี้นั่นก็คือปัจจุบันของคุณนะครับ สิ่งที่ทำให้คุณเป็นคนคิดมากข้อที่3ก็คือคุณจินตนาการถึงสถานการณ์เลวร้ายที่สุดราวกับว่าหายนะมันคือพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ของคุณ เราหลายคนมีความสามารถพิเศษในการจินตนาการถึงสิ่งเลวร้ายได้อย่างเป็นฉากเป็นตอนราวกับว่าเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ชั้นยอดนะครับ ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรก็ตามสมองของเราก็จะรีบสร้างภาพเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดขึ้นมาก่อนเสมอเช่นถ้าเพื่อนเราไม่ตอบข้อความที่เราส่งไปเราก็จะคิดว่าเขาโกรธเราหรือว่าถ้าโปรเจกต์งานติดขัดเราก็จะคิดไปไกลถึงขั้นว่าเราอาจจะถูกไล่ออกบางทีเราอาจจะคิดว่าถ้าเราเตรียมใจรับมือกับสิ่งที่แย่ที่สุดเราก็อาจจะไม่เจ็บปวดกับมันมากนักหากว่ามันเกิดขึ้นจริงแต่ว่านี่คือความเข้าใจผิดนะครับยิ่งเราจมดิ่งอยู่กับภาพความหายนะมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งสร้างความเครียดแล้วก็ความกังวลให้กับตัวเองมากขึ้นเท่านั้นโดยที่สิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริงเลยนะครับ เหมือนกับการที่เราตีตนไปก่อนไข้หรือว่าเราพายเรือในอ่างเราวนเวียนอยู่กับความกลัวที่เราสร้างขึ้นมาเองจนลืมไปว่าโลกภายนอกยังมีอะไรดีๆอีกมากมายให้เราได้สัมผัส มีโอกาสอีกมากมายที่ให้เราไขว่คว้าเอาไว้ ลองเปลี่ยนจากการจินตนาการถึงสิ่งที่แย่ๆมาเป็นการวางแผนรับมืออย่างมีสติในสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองดูสิครับ โฟกัสในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้เพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดไม่ใช่จมปลักอยู่กับสิ่งที่อาจจะไม่มีวันเกิดขึ้น ไม่ได้หมายถึงการมองโลกสวยแต่ว่าเป็นการเลือกที่จะใช้พลังงานกับสิ่งที่จะนำพาชีวิตของเราไปข้างหน้าต่างหากครับ ข้อ 4 คุณเลื่อนหรือว่าคุณชะลอการตัดสินใจของคุณออกไป ไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นคนรอบคอบอะไรหรอก แต่เพราะคุณกลัวหรือหวาดระแวงว่าคุณจะเกิดความเสียใจจากการลงมือทำสิ่งนั้น สองจิตสองใจเป็นคำที่อธิบายภาวะนี้ได้ดีเยี่ยมนะครับ เราผัดวันประกันพรุ่งในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ เพราะว่ากลัวว่าถ้าเราเลือกผิดแล้วเราจะต้องเสียใจในภายหลัง เราใช้เวลามากมายในการวิเคราะห์ข้อมูลซ้ำแล้วซ้ำอีก หวังว่าจะหาทางเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทางเลือกที่จะรับประกันความสำเร็จ 100% โดยไม่มีความผิดพลาดเลย แต่ว่าในความเป็นจริงความสมบูรณ์แบบแบบนั้นไม่มีอยู่จริงนะครับ มีแต่การลงมือทำและก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราเลือก คำว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอาจจะใช้ได้ในบางสถานการณ์ แต่กับเรื่องบางเรื่องที่ต้องการความรวดเร็วแบบว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก การลังเลก็คือการสูญเสียโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตไปนะครับ อะไรควรช้าอะไรควรเร็วเป็นทักษะที่เราต้องใช้สติปัญญาของเราในการเลือกที่จะทำมันไม่มีสูตรสำเร็จที่ตายตัวนะครับ การตัดสินใจที่ผิดพลาดคือบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้เราเติบโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ฉลาดขึ้น การไม่ตัดสินใจเลย คือการที่เราไม่เคยได้เริ่มเดินเลยด้วยซ้ำเหมือนกับการยืนอยู่หน้าประตูหลายบาน แต่ว่าไม่กล้าเปิดบานไหนเลย เพราะว่ากลัวสิ่งที่อยู่ข้างหลังบานประตูเหล่านั้น เรากลัวความเสียใจใช่ไหมครับ แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง การไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่ากลัวความเสียใจต่างหากที่เป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่สุด เพราะนั่นหมายถึงเราพลาดโอกาสที่จะเติบโตไป พลาดโอกาสที่จะเรียนรู้ แล้วก็พลาดโอกาสที่จะได้สัมผัสกับความสำเร็จที่อาจจะรอเราอยู่ข้างหน้า จงกล้าที่จะตัดสินใจ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร มันคือส่วนหนึ่งของการเดินทางในชีวิตนะครับ สิ่งที่ทำให้คุณเป็นคนคิดมากข้อที่ 5 ก็คือ คุณคิดว่าความเงียบหมายถึงการถูกปฏิเสธ คุณวิเคราะห์ข้อความ คุณตีความเกินจริงราวกับว่ากำลังถอดรหัสลับ ในยุคดิจิทัลที่การสื่อสารรวดเร็วฉับไวเพียงปลายนิ้วสัมผัส เรากลับยิ่งคิดมากกับความเงียบของคนอื่น และข้อความที่คนอื่นไม่ได้ตอบกลับมาทันที เราคิดว่าเขาอ่านแล้วไม่ตอบแปลว่าเขาไม่ชอบเราเหรอ หรือว่าทำไมอ่านแล้วไม่ทักมาเลย แปลว่าเราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า เรากลายเป็นนักถอดรหัสลับมืออาชีพ เราตีความทุกคำพูด ทุกอีโมจิ ทุกเครื่องหมายวรรคตอน ราวกับว่าจะหาความหมายที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นความหมายที่อาจจะไม่มีอยู่จริงเลย ความหมายที่คนอื่นไม่เคยคิดเลยตอนที่พวกเขาพิมพ์หรือว่าเขียนมันออกมา บางทีมันอาจจะไม่มีอะไรเลยจริงๆก็ได้ การที่เราคาดเดาความรู้สึกของคนอื่นจากความเงียบ หรือว่าจากข้อความเพียงสั้นๆนั้น นอกจากจะทำให้เรากังวลโดยที่ไม่จำเป็นแล้ว ยังอาจจะทำให้เราเข้าใจผิด แล้วก็สร้างกำแพงกับคนรอบข้างอีกด้วยนะครับ มันเหมือนกับการที่เราเหมาเอาเองหรือว่าตีความเกินเหตุไป ความจริงที่ว่าผู้คนมีชีวิตของตัวเอง มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน บางทีเขาอาจจะยุ่งอยู่กับการทำงานของเขา อาจจะกำลังขับรถ หรือว่าอาจจะแค่กำลังใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆ การที่เราไปคิดเอาเองว่าความเงียบของพวกเขาเท่ากับการที่เราถูกปฏิเสธ มันเป็นการสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเราเองโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ บางครั้งความเงียบมันก็แค่ความเงียบ และข้อความมันก็แค่ข้อความไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้นนะครับ อย่าเล่นใหญ่จนเกินไป จงเรียนรู้ที่จะให้พื้นที่กับความไม่รู้ แล้วก็ไม่รีบด่วนสรุปในสิ่งที่เรายังไม่รู้ความจริง การปล่อยวางความคิดเหล่านี้จะทำให้จิตใจของเราสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ คุณผู้ฟังที่ฟัง EP นี้แล้วอยากจะได้สคริปต์ของ EP นี้ไปอ่านในรูปแบบของบทความที่เป็นไฟล์ PDF ก็สามารถขอไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างนะครับ ข้อ 6 คุณขอโทษในสิ่งที่ไม่ใช่ความผิดของคุณ เพียงเพื่อที่จะปลอบประโลมความรู้สึกผิดปลอมๆของตัวเองนะครับ เคยไหมครับที่คุณรู้สึกผิดไปซะทุกเรื่อง ไม่ว่าจะอะไรก็ยอมรับว่าเป็นความผิดของตัวเองเอาไว้ก่อน แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงเลย อย่างเช่นฝนตก รถติด เพื่อนหกล้ม เราก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจและหาทางที่จะขอโทษ ราวกับว่าการขอโทษจะช่วยลดทอนความรู้สึกผิด ซึ่งไม่ได้มีอยู่จริงนี้ได้ การทำแบบนี้เป็นการแบกภาระที่ไม่ใช่ของเรา แล้วก็ทำให้เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองน้อยลงเรื่อยๆ เหมือนกับคนรับใช้ที่ต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในบ้าน แม้แต่เรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของตัวเอง อย่าแบกโลกเอาไว้คนเดียวนะครับ ความรู้สึกผิดที่ไม่ได้มาจากความผิดพลาดจริงๆ มักจะเป็นผลมาจากการที่เราตั้งมาตรฐานให้ตัวเองไว้สูงเกินไป เราต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับของทุกคนมากเกินไป หรือว่ากลัวการถูกตำหนิจากคนอื่นจนเกินเหตุ เรากลัวที่จะทำให้คนอื่นผิดหวัง จนยอมแบกรับความรู้สึกผิดที่ไม่ได้เป็นของเรา การขอโทษในสิ่งที่ไม่ใช่ความผิดของเรานั้น ไม่ได้ทำให้เราดูเป็นคนดีขึ้นนะครับ แต่ว่ากลับทำให้เราอ่อนแอลง และทำให้คนอื่นมองข้ามคุณค่าที่แท้จริงในตัวของเราไป ลองหยุดทบทวนสักนิดก่อนที่จะเอ่ยคำขอโทษ และก็ถามตัวเองว่า นี่คือความผิดของเราจริงๆหรือเปล่า การเคารพตัวเองเริ่มต้นจากการที่เราไม่แบกรับในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา และรู้จักที่จะวางภาระที่ไม่จำเป็นลงนะครับ ข้อ 7 คุณขอคำแนะนำแต่ว่าคุณไม่เคยทำตาม เพราะว่าไม่มีคำตอบไหนที่รู้สึกปลอดภัยหรือว่าดีพอสำหรับคุณ เหมือนกับคนที่จับปลาสองมือ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย บางคนมักจะไปขอคำแนะนำจากผู้คนรอบข้างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท ครอบครัวหรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าเราไม่มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง เราฟังทุกคน เราวิเคราะห์ทุกคำพูด เราเปรียบเทียบทุกทางเลือก แต่สุดท้ายเราก็ยังคงไม่กล้าลงมือทำ เพราะว่าไม่มีคำตอบไหนที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย หรือเรารู้สึกว่ามันดีพอสำหรับเรา 100% ไม่มีทางเลือกไหนที่รับประกันได้ว่าจะไม่มีความผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าโลกนี้มีคำแนะนำที่ทำตามแล้วมีแต่ความสำเร็จโดยไม่มีความเสี่ยงเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าชีวิตไม่ใช่แบบนั้นนะครับ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดมาจากการลงมือทำแล้วก็ยอมรับความเสี่ยง การฟังคำแนะนำเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ว่าการตัดสินใจและการลงมือทำเป็นสิ่งที่เราต้องทำด้วยตัวเองนะครับ ทางเดินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่าเราสามารถที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ การรอคอยความสมบูรณ์แบบคือการรอคอยในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง และมันทำให้เราพลาดโอกาสมากมายในชีวิตไปนะครับ จงกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของการไม่ทำอะไรเลย และก็ลงมือทำในสิ่งที่เชื่อมั่น แม้จะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนบ้างก็ตามนะครับ ข้อ 8 คุณคิดว่าผู้คนเกลียดคุณหากว่าพวกเขาแสดงท่าทีเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อยในวันเดียว เราทุกคนต่างเคยมีวันที่อารมณ์ไม่ดีหรือว่ามีเรื่องให้คิดมากจนอาจจะแสดงท่าทีที่ไม่เหมือนปกติบ้างเราอาจจะดูนิ่งเฉยไปหน่อยพูดน้อยลงบ้างหรือว่าดูหงุดหงิดกว่าปกตินิดนึง แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นนักคิดมากแล้วการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในพฤติกรรมของคนอื่นอาจจะถูกตีความเป็นการไม่ชอบหรือแม้กระทั่งเป็นความเกลียดชังได้ในทันทีนะครับเราจะเริ่มวนเวียนอยู่กับความคิดที่ว่าฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่ชอบฉันแล้วใช่ไหมแล้วก็สร้างกำแพงขึ้นมาจากความคิดความเข้าใจผิดนี้นะครับ การคิดไปเองนี้นอกจากจะทำให้เรากังวลใจโดยที่ไม่จำเป็นแล้วยังอาจจะทำให้ความสัมพันธ์กับคนอื่นนั้นแย่ลงโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราเองอาจจะเริ่มตีตัวออกห่างหรือว่าแสดงท่าทีไม่เป็นมิตรกลับไปเหมือนกับการที่เราเล่นเกินเบอร์หรือว่าเอาเรื่องเล็กมาเป็นเรื่องใหญ่ การคาดเดาความรู้สึกของคนอื่นจากพฤติกรรมเพียงเล็กน้อยมันเป็นการบั่นทอนความสุขของเราเองและก็ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ลองเปิดใจแล้วก็มองโลกในแง่ดีขึ้นอีกนิดนะครับทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองมีวันที่ดีแล้วก็มีวันที่ไม่ดีและบางครั้งท่าทีก็เปลี่ยนไปมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยแม้แต่น้อยการเรียนรู้ที่จะไม่เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นเรื่องส่วนตัวมันจะช่วยปลดปล่อยเราจากความกังวลที่ไม่จำเป็นเหล่านี้นะครับ ข้อ 9 คุณคิดว่ายิ่งคิดมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ได้แต่ว่าสิ่งเดียวที่คุณควบคุมเอาไว้ได้ก็คือความรู้สึกเหนื่อยล้าของคุณนั่นเอง เราเชื่อว่าการคิดให้รอบด้านคิดให้ถี่ถ้วนคิดถึงทุกความเป็นไปได้ทุกความเสี่ยงมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะควบคุมทุกอย่างในชีวิตของเราได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วยิ่งเราคิดมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งจมดิ่งลงไปในวังวนของความกังวลและความเหนื่อยล้าทางจิตใจเท่านั้นนะครับการคิดมากไม่ได้หมายถึงการควบคุมได้ทั้งหมดแต่ว่าตรงกันข้ามมันกลับทำให้เราสูญเสียพลังงานที่จะนำไปใช้ในการลงมือทำสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆไปต่างหาก พลังงานของเราจะถูกใช้ไปกับการสร้างสถานการณ์จำลองในหัวของเราเองที่ไม่รู้จักจบสิ้นโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงเลยนะครับมันเหมือนกับคนที่คิดแล้วไม่ทำซึ่งมันมีค่าเท่ากับทำแล้วไม่คิดนะครับสมองของเราเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังแล้วก็มหัศจรรย์แต่ถ้าเราใช้มันอย่างไม่ถูกวิธีมันก็อาจจะกลายเป็นนายของเราได้สิ่งที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริงคือความคิดของเรานะครับการเลือกที่จะคิดอย่างมีสติและมีประโยชน์การเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้และการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ต่างหากที่จะทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงและรู้สึกเหนื่อยล้าน้อยลง การยอมรับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้จะช่วยให้เราสงบและมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ข้อ 10 คุณทำลายล้างวันนี้ของคุณด้วยการกลัววันพรุ่งนี้และต้องเสียใจที่เสียเวลาไปกับวันนี้มันคือกับดักที่สมองของคุณสร้างขึ้นและคุณยังคงตกลงไปในกับดักนั้นนะครับ นี่คือกับดักที่อันตรายที่สุดของการคิดมากนะครับ มันเป็นวงจรอุบาทที่ทำให้ชีวิตของคนเรานั้นจมปลักอยู่กับความทุกข์ เรามัวแต่คิดกังวลถึงอนาคตที่ไม่แน่นอน อนาคตที่ยังมาไม่ถึง อนาคตที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ทั้งหมด จนเราลืมใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างมีความสุข ผลลัพธ์ก็คือเมื่อเวลาผ่านไป เราก็มานั่งเสียใจว่าทำไมเราถึงปล่อยให้วันนี้ผ่านไปอย่างไร้ค่า วันที่ควรจะเต็มไปด้วยโอกาส เต็มไปด้วยความสุข และก็เต็มไปด้วยการเรียนรู้ เวลาและวารีไม่คอยใคร วันนี้คือของขวัญที่เราได้รับ และเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้มันอย่างเต็มที่ ไม่ใช่ปล่อยให้ความกลัววันพรุ่งนี้มาบดบังความงามของวันนี้ไปเสีย การคิดถึงอนาคตเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการวางแผน แต่ว่าการจมปลักอยู่กับความกลัวในอนาคตนั้น เป็นเรื่องที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ก้าวออกมาจากกับดักนี้เถอะครับ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตในวันนี้มีแต่สิ่งดีๆมากมายรอให้คุณสัมผัส มีโอกาสมากมายให้คุณได้เรียนรู้ ได้เติบโต และก็ได้มีความสุข การใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ไม่ได้หมายถึงการไม่วางแผนอนาคต แต่ว่าเป็นการเลือกที่จะไม่ให้ความกังวลในอนาคตมาบงการชีวิตปัจจุบันของเราต่างหากนะครับ โดยสรุปการคิดมากเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครหลายคน และก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะครับ ผู้คนจำนวนมากก็เป็นแบบนี้ มันเป็นนกลไกหนึ่งของสมองที่พยายามที่จะปกป้องเราจากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ว่าบางครั้งกลไกนี้ก็ทำงานเกินเลยมากไปนะครับ จนมันกลายเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเราเองไปเสียทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ ขอให้จำไว้นะครับ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เมื่อเราเข้าใจกลไกเหล่านี้ เข้าใจว่าสมองของเราทำงานอย่างไร และเข้าใจว่าความคิดของเราส่งผลต่อชีวิตของเรามากแค่ไหน เราก็สามารถเลือกที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของความคิดที่มากเกินไปได้ เราสามารถฝึกฝนสมองให้คิดอย่างมีสติและมีประโยชน์ เพื่อให้เรามีชีวิตที่สงบสุข มีความสุข และก็มีพลังในการลงมือทำสิ่งที่เราต้องการจะทำได้อย่างแท้จริง การตระหนักรู้คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับ ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ อาจจะเริ่มต้นจากการสังเกตความคิดของตัวเองในแต่ละวัน หรือว่าการฝึกสติอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆ แล้วคุณจะพบว่าการปลดล็อกตัวเองจากการเป็นคนคิดมากนั้น ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด และชีวิตของคุณก็จะเบาสบายขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ คุณเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันแบบนี้ไหมครับ หรือว่ามีวิธีจัดการกับการคิดมากในแบบของคุณอย่างไร มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เมื่อประมาณสัก 10 กว่าปีก่อนนะครับ ผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง เป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆ ที่มีอยู่ไม่ถึง100หน้านะครับ แต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้า ผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดา พลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเอง หนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลนผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับ หนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1902 หรือว่า 120 ปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษา มียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า 40 ล้านเล่มด้วยกันนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิก อ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับเพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมา แต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปี อยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้น ก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จ ทุกความล้มเหลว เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่าน แต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนด แต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้า 10 มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอ แม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุด และดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิด เขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลาผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเอง แล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่ แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเอง ชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้อง เขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาด และกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับจากหน้าที่ 18 ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้น และแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผิน แต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณ และพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวย คนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจก แม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกัน และจากหน้าที่ 28 เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจ แม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุด ก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการ แม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา 129 บาทนะครับ รวมค่าส่งทั่วประเทศ แล้วก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ Ebook ให้ด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ 2 วิธีนะครับ ถ้าจะสั่งทาง Line Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ @unlimitedmindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ